สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวตำนานจตุรเทพแห่งปีศาจแดงเวส บราวน์ ถึงแม้ว่าบราวน์จะแขวนสตั๊ดไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงชื่อของเวส บราวน์แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนต้องคิดถึงความรั่วความผิดพลาดอย่างแน่นอนเพราะเขามักจะมีจังหวะเวอร์ผิดพลาดได้เห็นอยู่บ่อยๆคิดถึงจังหวะไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยที่เขาเนี่ยเพิ่งขึ้นมาชุดเยาวชนของแมนยูใหม่ๆก็คือยอดแนวรับของทีมเลยทีเดียวแต่ว่าเขาเนี่ยดันโชคร้ายครับเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งบาดเจ็บผ่าเอ็นหัวเข่า2ครั้งแล้วก็ข้อเท้าหักไป1ครั้งแล้วก็ยังมีเจ็บแบบยิบๆย่อยๆอีกทำให้ตลอด15ปีที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาลงไป232เกมเท่านั้นถือว่าจริงๆเนี่ยมันน่าจะมากกว่านี้เลยครับโดยผลจากอาการบาดเจ็บเนี่ยทำให้บราวน์เนี่ยเล่นได้ไม่เหมือนเดิมจนกลายเป็นแนวรับตลกสำหรับแฟนบอลกับวลีที่ว่ารั่วอย่างกับเวสบราวน์เลยว่ะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรั่วยังไงก็แล้วแต่นะครับเขาคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแข้งที่ประสบความสำเร็จมากมายในอาชีพเลยทีเดียวนะครับสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึง5สมัยด้วยกัน FA คัพ2สมัย ลีกคัพ2สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์2สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก1สมัยนะครับซึ่งเวส บราวน์คนนี้เลยครับอยู่ในชุดทริปเปิลแชมป์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้เมื่อปี 99 ด้วยนะครับผม รวมไปถึงเวส บราวน์คนนี้ครับเคยคว้ารางวัล Jimmy Murphy Academy Player of the Year ในปี 9798 และก็ 9899 มาครองได้สำเร็จนะครับแล้วก็เคยติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA ในปี 2000-2001 สักด้วยนะครับแถมเขาคนนี้ครับเคยติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลกมาแล้วในปี 2002 ที่เกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมกันโดยเขาคนนี้เนี่ยติดทีมชาติอังกฤษไปทั้งหมด 23 เกมเลยทีเดียวครับและวันนี้เนี่ยผมจะพามาย้อนรอยรู้จักกันสักนิดกับเขาคนนี้ครับเวสลีย์ไมเคิลบราวน์หรือว่าเวส บราวน์ที่เราคุ้นหูกันนั่นเองครับโดยเวส บราวน์ครับปัจจุบันอายุ 41 ปีนะครับเขาเกิดที่แมนเชสเตอร์ที่ประเทศอังกฤษนั่นแหละครับเขาเริ่มฝึกทักษะฟุตบอลกับ Fletcher Moss Ranger Football Club นะครับตั้งแต่อายุยังไม่ 10 ขวบดีซะด้วยซ้ำต้องบอกก่อนนะครับว่าศูนย์ฝึกนี้เนี่ยเป็นแหล่งบ่มเพาะ นักเตะฝีเท้าชั้นดีของเมืองแมนเชสเตอร์มาแล้วมากมายครับที่นี่เนี่ยเป็นผลผลิตให้แก่แมนยูมาแล้วเยอะนะครับมันจะเป็นเจสซี่ลินการ์ดมาคัสแรดฟอร์ดแดนนี่เวลเบกนะครับต้องบอกว่าที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ฝึกปรือฝีเท้าแล้วก็ส่งนักเตะชั้นดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วมากมายรวมไปถึงเวส บราวน์ก็อยู่กับศูนย์ฝึกนี้มาแล้วเหมือนกันนะครับโดยเขาเนี่ยฝึกอยู่ที่นี่มา4ปีก็ได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย 13 ขวบในปี 1992 เขาได้ฝึกรือฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาเนี่ยเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกหัดกับทีมในเดือนกรกฎาคมในปี 1996 นะครับและเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพได้ในอีก 4 เดือนถัดมาต่อจากนั้นนะครับและก็ในปีแรกของเขาเขาลงเล่นเต็มฤดูกาลและผลงานเขาก็โดดเด่นนะครับได้รางวัล Denzil Haran Young Player of the Year ไปครองในปีนั้นเขาเนี่ยได้รับคำชื่นชมอย่างมากในชุดเยาวชนจนกระทั่งในปี 97-98 ครับเขาเนี่ยมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่และก็ได้โอกาสการลงสนามในเกมที่แมนยูเนี่ยเอาชนะลีดส์ไปได้ 3-0 โดยเกมนั้นเนี่ยเวสต์บราวน์สวมเสื้อหมายเลข 35 ลงสนามมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็นั่นแหละครับเป็นการเปิดตัวของเวสต์บราวน์ครั้งแรกบนทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย 19 ปี ต่อมาครับในปี 98-99 เนี่ยทางด้านของอเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยในตอนนั้นยังไม่เป็นเซอร์นะครับได้เสริมทัพเข้ามาครับยาวสตามเยสเปอร์วังควิสจอห์นโอเชเดวายอร์กเข้ามาทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแข็งแกร่งมากๆในตอนนั้นและก็ดันเวสต์บราวน์ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ด้วยนะครับบราวน์เนี่ยขึ้นมาเต็มตัวนะครับเปลี่ยนจากเบอร์ 35 มาเป็นเบอร์ 30 เขาเล่นไป 11 เกมในฤดูกาลนั้นถูกจับเล่นทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์ฮาฟเขาทำผลงานได้เป็นอย่างดีและก็ลงเล่นทั้งบอลลีกและก็บอลถ้วยในประเทศรวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเวสต์บราวน์ก็ได้รับโอกาสการลงสนามครับแล้วก็บราวน์คนนี้ร่วมคว้าทริปเปิลแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในปี 98-99 ถือว่าเป็นเกียรติประวัติที่ยอดเยี่ยมของเขามากๆเลยในชีวิตนะครับผมและเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อเป็นมานั่งสำรองด้วยในเกมที่แมนยูเนี่ยเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ 2-1 ในเกมนั้นและหลังจากจบซีซั่นนั้นเนี่ยเขาก็รับโอกาสการสนามบ่อยครั้งมากขึ้นนะครับเขาเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีเรื่อยๆจนติดทีมชาติอังกฤษไปเลยฟุตบอลโลก 2002 ที่เกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมกันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มหายไปจากสารบบกลายเป็นแข้งตัวรั่วที่ลงทีไรแฟนๆก็เสียวเขาทำความผิดพลาดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในเกมที่แมนยูเนี่ยเจอกับเดปอร์ติโวลากอรุญญาเวสต์บราวน์ดันไปชนกับฟาเบียงบักเตสแล้วก็เสียประตูไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับและเขาเนี่ยก็ประสบปัญหาการบาดเจ็บเยอะแยะมากมายรุมเร้าไปอยู่ตลอดนะครับเอ็นหัวเข่า2ครั้งข้อเท้าหักอีก1ครั้งแล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามีเจ็บยิบเจ็บย่อยนิดๆหน่อยๆจนเขาเนี่ยเล่นไม่เหมือนเดิมกลายเป็นแข้งกระดูกเปราะไปซะอย่างนั้นนะครับโดยเขาเนี่ยสร้างสถิติไม่ค่อยน่าจดจำไว้สักเท่าไหร่นะครับทำไป9ประตูในการทำเข้าประตูตัวเองนะครับในช่วงของตลอดระยะเวลาที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด15 ปี9 ประตูในการทำเข้าประตูเองถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมโดยเขาเนี่ยทำเข้าประตูเองไปในเกมพรีเมียร์ลีก6ประตูแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก3ประตูครับจนกระทั่งในปี 2011 ถึง 2012 ครับสตีฟบรูซนายใหญ่ของซันเดอร์แลนด์ในตอนนั้นครับดึงเวสต์บราวน์ไปสู่ถิ่นสเตเดียมออฟไลท์ด้วยค่าตัว1ล้านปอนด์และเขาเนี่ยอยู่กับทีมไป5ปีลงไป87เกมทำไป1ประตูแต่ว่าทำเข้าประตูเองไปถึง3ประตูและก็โดนใบแดงไปถึง4รอบเลยด้วยกันนะครับมาถึงปี 2016 ถึง 2017 นะครับคราวนี้ครับทางด้านของเวสต์บราวน์เนี่ยไปร่วมงานกับโอเวนคอยครับผู้จัดการทีมของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ดึงเขาไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวโดยคอยเนี่ยหวังให้เวสต์บราวน์คนนี้นำประสบการณ์มาช่วยแบล็กเบิร์นเพื่อที่จะประคองไม่ให้ตกชั้นแต่ท้ายที่สุดครับแบล็กเบิร์นเนี่ยตกชั้นในการจบที่ 22 ของตาราง แถมลงไปเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้นนะครับนั่นของเวส บราวน์ในตอนนั้น และในช่วงบั้นปลายอาชีพของเวส บราวน์นะครับก็ตัดสินใจไปเล่นในทวีปเอเชียกับเกราบราสเตอร์รองแชมป์อินเดียนซูเปอร์ลีกในปีก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมทัพในทางด้านของเรเน่มูเรสตีนครับอดีตทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดึงตัวเขาไปร่วมทัพเพราะว่ามูเรสตีนเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมของทีมอยู่ในตอนนั้นโดยนั้นของเวส บราวน์เนี่ยก็ ต้องบอกว่าย้ายมาเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ต้องบอกว่าเลยวัย peak แล้วนะครับ speed ไม่มีเหลือแล้วประสบการณ์มีสุดท้ายแล้วเล่นได้อยู่ไม่นานครับเวส บราวน์เนี่ยก็อำลาไปที่ลีกอินเดียในตอนนั้นนะครับผมย้ายไปในวัย 38 ปีเขาไม่เหลือ speed แล้วสุดท้ายครับประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 39 ปีกับเกราบราสเตอร์ทีมนี้ซึ่งโอเคแหละครับว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายในเรื่องของฝีเท้าแต่ก็ถือว่าเป็นแข้งคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเลยทีเดียวนะครับผมคิดเห็นยังไงกับเวส บราวน์จากเขาคนนี้ได้ไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของตำนานจตุรเทพแห่งปีศาจแดงเวส บราวน์เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของที่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ